ที่ตัดผมสั้นเพราะว่าผมเสียบำรุงทุกขั้นตอนพังจนถึงขั้นที่บิวอยากโกนหัวคิดถึงทรง skinhead แล้วดูแล้วว่าแบบดาราคนไหน skinhead บ้างเป็นคำตอบให้กับทุกคนแล้วนะว่ากู้ผมเสียดูได้จุดนี้ค่ะทุกคน Bew Varaporn นะคะ
เพื่ออาบน้ำเสร็จนะคะทุกคนแล้วก็แต่งหน้าอะไรเรียบร้อยแล้ว
สิ่งที่จะมาบอกทุกคนในวันนี้ก็คือช่วงนี้เนี่ยบิวจะถ่ายคลิปเรื่องผมเป็นพิเศษเพราะว่าช่วงนี้ผมดูดีขึ้นแล้วนะคะทุกคนสงสัยว่าแบบเอ๊ะทำไมพี่บิวถึงไม่
ทำสีผมแล้วถึงไม่ไว้ผมยาวถึงตัดผมสั้น
เกิดอะไรขึ้นเอาไงว่าคลิปนี้เนี่ยบิวจะมาสอน how to ทำผมทรงที่บิวทำทุกวันนะแล้วก็จะมาบอกว่าทำไมบิวถึงตัดผมสั้นง่ายๆสั้นๆเลยสั้นเหมือนผมตอนนี้เลยตอนแรกผมยาวเท่านี้เท่านี้ตัดแล้วผมยาวเท่านี้ ที่ตัดผมสั้นเพราะว่าผมเสียเพราะอะไรไปดัดผมทำไมดัดผมแล้วผมเสียเพราะว่าไปฟอกผม
ไปฟอกผมแล้วไปดัดผมผมก็เลยเสีย
เสียไปถึงหนังหัวเลยค่ะเพราะว่าบอกช่างว่าดัดถึงหนังหัวเลยค่ะทุกคนเสียยันนี่ก็คือใช้เวลาดูแลมา 4-5 เดือน 6 เดือนกว่าจะได้ขนาดนี้คือตอนแรกคือแบบเป็นฝอยขัดหม้อเลยผมจะขึ้นรูปไปดู คือจะบอกว่าอันนี้คือดีมากๆดีขึ้นแบบกว่าเดิมถ้าวัดเป็นเปอร์เซ็นต์น่าจะแบบ 80% อะเพราะว่าตอนแรกนะ
ผมชี้อย่างนี้มันก็จะอยู่อย่างนี้ถ้าปล่อยแล้วคือมันจะอยู่อย่างนี้
ก็ถ้าเกิดใครได้ดูคลิปที่บิวทำสีผมตามใจช่างเนี่ยก็จะรู้นะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นคลิปนั้นก็คือจะอธิบายละเอียดมากๆฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ผมบิวก็คือ ICU อยู่อย่างแรกเลยตอนนี้บิวจะบอกว่าผมบิวเนี่ยทำอะไรไม่ได้มากเลยทุกคนถ้าถามถึงลอนมาม่าพักก่อนพักก่อนตอนนี้พักเลยเพราะว่าความร้อนเนี่ยจะทำให้ผมลงเสีย 100% สิ่งสำคัญที่บิวจะต้องดูแลตอนนี้ก็คือบำรุงใช้ชีวิตอยู่ตอนนี้เพื่อบำรุงผมอย่างเดียวก็คือแบบหมักผมหนักหน่วงมากพี่เบลแล้วถ้าพี่เบลแบบผมเปียกล่ะคะพี่เบลทำไงใช้พัดลมหรือเปล่าฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะบิวอยากจะมารีวิวแบบจัดเต็มเลยนะคะทุกคนกับสิ่งที่บิวได้มาใหม่นะคะเราคิดว่ามันเหมาะสมกับ สภาพความเป็นอยู่ชีวิตบิวแล้วมันก็ดีต่อผมของบิวด้วยแล้วก็อยากให้ทุกคนนะคะรับชมไปพร้อมๆกันนะคะว่าวันนี้บิวจะมาทำ how to ทำทรงผมที่ทำทุกวัน อันนี้ที่บิวเพิ่งได้มาใหม่เลยนะคะทุกคนเป็นไดร์เป่าผมของ Philips พี่บิวโดนความร้อนได้เหรอคะไหนบอกโดนไม่ได้คะบิวจะบอกว่าตัวนี้ทุกคนต่างจากไดร์เป่าผมอันอื่นตรงที่ว่าเขาสามารถล็อกความชุ่มชื้นให้กับผมของเราได้ถึง 90% พี่บิวเอามาจากไหนมีหลักฐานหรือเปล่า น้อง Philips ตัวนี้นะคะเขามีเทคโนโลยี SenseIQ ตัวนี้เนี่ยจะช่วยล็อกความชุ่มชื้นให้กับผมของเราไม่ให้ผมเราเสียความชุ่มชื้นนะคะทุกคนถึง 90% เลยตัวนี้นะคะเป็น Philips BHD 628
ไม่ได้ใบหวยค่ะ BHD 628
เดี๋ยวจะมาลองใช้ให้ดูเลยว่าเขาอ่ะดียังไงทำไมบิวถึงเลือกตัวนี้มาเป่าผมในช่วงนี้นะคะทุกคนเพราะว่าผมบิวเนี่ยโดนความร้อนมากไม่ได้เลยถ้าโดนนะผมช็อตเลยมาค่ะเสียบปลั๊กกัน ทุกคนบิวจะบอกว่าก่อนที่บิวจะไดร์ผมบิวก็จะฉีดสเปรย์ก่อนนะคะฉีดสเปรย์เพื่อที่จะแบบบำรุงผมก่อนด้วยทุกขั้นตอนของผมของบิวจะต้องบำรุงทุกขั้นตอนก่อนที่บิวจะไปไดร์ผมด้วยน้อง Philips ตัวนี้นะคะทุกคนบิวจะต้องทำการสาธิตให้ทุกคนดูก่อนว่าดีจริงหรือเปล่าต้องพิสูจน์ก่อน ด้วยนี่ค่ะลองเอามาเป่าดอกกุหลาบดูนะคะทุกคนว่าดอกกุหลาบจะเหี่ยวไหมถ้ากุหลาบเหี่ยวก็คือจบเลยนะ
รักดอกไม้มากให้ดอกไม้เป็นตัวแทน
โอเคเดี๋ยวเราจะมาลองเป่ากันนะคะทุกคนว่าดอกกุหลาบจะเหี่ยวหรือไม่ ลุ้นนะเนี่ยลุ้น เปิดแดงไปเลย ไม่เป็นไรเลยน้องดอกกุหลาบของเราไม่เหี่ยวนะคะทุกคนยังมีความแบบ
นุ่มๆแล้วก็เหมือนสัมผัสแรกที่เราจับเลย
ป่ะงั้นเดี๋ยวเรามาลองกับผมเราเลยแล้วกันนะคะทุกคนว่าเป็นยังไง ตัวนี้เดี๋ยวเขามี fast drying นะคะทุกคนก็คือพลังลมแรงแรงมากจริงเป็นลมแรงที่ยังมีความนุ่มนวลกับผมเราอยู่แล้วก็ทำให้ผมแห้งเร็วไม่แห้งเสียนะคะทุกคนนี่เป่าไปประมาณ30วินี่ผมจะแห้งหมดแล้วนี่มา โอ้แรงมากทุกคนแห้งแล้วนี่ไม่เกิน5นาทีนะ fast drying จริงๆทำให้ผมของเราแห้งไวมากนี่ถ้าทุกคนสังเกตนะคะทุกคนก็จะมี
มีไอออนิกนะคะ ไอออนิกตัวนี้จะช่วย
ลดไฟฟ้าสถิตให้กับผมของเราก็คือ ใครที่ผมเสียเหมือนบิวหรือว่าใครที่ต้องการไดร์เป่าผมที่แบบน่ารักน่ารักดีไซน์เก๋ๆจับง่ายถนัดมือสักอันนึงก็อันนี้ก็คือบิวรู้สึกว่าตอบโจทย์เลยเป็นสีขาวนะทุกคนแล้วก็เป็นสี pink gold ตรงนี้แล้วก็น้ำหนักเบาไม่หนักบางทีถ้าเราใช้ไดร์ใหญ่ๆทุกคนมันก็จะแบบ เถอะทะนึกออกป่ะแต่ว่าอันเนี้ยน่ารักเลยอะดีไซน์สวยนะคะทุกคนแล้วก็ใช้งานง่ายมาก โอเคหลังจากที่เราไดร์ผมเสร็จแล้วนะคะเราก็รู้สึกว่าผมของเราเนี่ยเรียบรื่นเป็นประกายไม่ชี้ฟูเลยก็คืออย่างที่บอกว่าวิวผมเสียมากเวลาจับไปเนี่ยมันจะรู้สึกเลยว่าผมเราอ่ะมันดีขึ้นเนี่ยก็คือหลังจากไดร์ผมเสร็จเลยเดี๋ยวเราจะมาตัดแต่งทรงผมกันแล้วนะคะทุกคนที่เป็นขั้นตอนสุดท้ายเป็นทรงผมที่บิวทำทุกวันเพราะว่าจริงๆอ่ะ
ก็มีทุกคนอ่ะขอกันมาเยอะมากว่าอัปเดตผมทรงนี้หน่อยเพราะว่าจริงๆบิวเคยถ่ายใน TikTok ไปด้วย
เดี๋ยวบิวจะถือโอกาสมา unbox ตัวนี้เลยแล้วกันนะคะทุกคนเป็นที่หนีบผมอันใหม่นะคะทุกคนของ Philips รุ่น BHS 830 นะคะตัวนี้
แกะกล่องกันเลยชอบมากเลยแกะกล่องเนี่ย
ว้าว จะมีเครื่องหนีบผมให้เรานะคะ ดูชอบแบบความดีไซน์ของเขามากเลยทุกคน คือเป็นสีขาวแบบนี้ แล้วก็ข้างในเป็นสี pink gold ข้างในอ่ะ แล้วก็มีที่ครอบนะคะทุกคน เก็บแบบนี้ นี่ มีกระเป๋าไว้ด้วยนะคะ ทุกคน ข้างในก็คือเอาไว้เก็บ ตอนที่บิวไปทำสีผมเขาบอกว่าเครื่องหนีบผมเนี่ยทำลายเส้นผม 100% แต่ว่าอันเนี้ยยังคงความให้ความชุ่มชื้นกับผมของเรา 70% นะคะ
ดีมากๆเลยเพราะว่ามีเทคโนโลยี SenseIQ
เพิ่มอุณหภูมิได้ตรงนี้นะคะ เลขบวกแล้วก็เพิ่มอุณหภูมิ กดปุ่มตรงนี้นะคะ นี่ ตรงนี้เลยค่ะทุกคน
พระเอกของเราที่ช่วยล็อกความชุ่มชื้นให้กับผมของเรา
โอเคขั้นตอนของการหนีบผมระหว่างที่เรารอเครื่องให้ร้อนนะทุกคนบิวก็จะใช้ยางอันนี้นะ แบ่งผมก่อน แบ่งให้เป็นช่อๆนะ คือเราจะเริ่มทำจากข้างในผมก่อนแล้วก็หวีนะจ๊ะ ตอนนี้บิวลดไฟเหลือ180แล้วนะทุกคน ก็คือทรงผมที่บิวทำปัจจุบันอะในช่วงนี้ที่ทำบ่อยๆเลยนะทำได้อยู่ทรงเดียวก็คือผมตรง เสร็จแล้วว่าเร็วมากเลยอะโอ้โหทุกคนผมแบบดีเลยอะจะบอกว่าตัวนี้เนี่ยเขารักษาความแข็งแรงตามธรรมชาติของเส้นผมเราถึง 93% เลยนะทุกคนดูความแตกต่างแล้วกัน คือตอนไดผมอะมันปฏิเสธไม่ได้ทุกคนว่าผมบิวอะเสียอยู่แล้วนึกออกปะพอเราไดผมเนี่ยมันก็จะดีได้ในระดับหนึ่งแต่พอเรามาหนีบผมเนี่ยผมนุ่มแล้วก็เงามากเลยทุกคนตอนนี้ลื่นมากดูดิ ดูความแตกต่าง อันนี้คือไดผมนะ คือดีแต่ว่าต้องหนีบต้องจัดทรง แต่ว่าอันนี้คือจัดทรงแล้ว love เลยบิวจะบอกอย่างหนึ่งนะ เวลาที่เรามีอุปกรณ์ทำผมที่มันเหมาะกับสภาพเส้นผมของเราหรือว่ามันดีอะทุกคนประหยัดเวลาชีวิตไปได้เยอะมากบิวชอบดัดผมแล้วก็บางทีก็ชอบยืดผมเพราะว่าบิวรู้สึกว่าตื่นมาแล้วอยากสวยเลยเอาตรงผมบิวหนาไงแล้วบิวใช้เวลาทำผมนานมากถ้าเรามีแบบเครื่องทำผมที่ช่วยทุ่นเวลาเราแบบมันจะดีมากอะเห็นว่าผมหนาจริงเป็นคนแบบ3ชั้นอะทุกคนพอเวลาเราแบ่งชั้นผมใหม่เนี่ยเราก็หวีก่อนทีนึงแล้วก็หนีบ
หนีบจากโคนก่อนนะ แล้วก็ไล่ลงมาแบบนี้
วิธีการดูแลผมของบิวก็คือบิวจะต้องไล่ตัดไปเรื่อยๆทุกคนเพราะว่าอันนี้มันเป็นผมที่ช็อตจากการดัดผมแต่คือตรงเนี้ยดีขึ้นแล้วมันยาวมาประมาณนี้แล้ว
ยาวแล้วก็ไล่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 เล็มไปเรื่อยๆ แต่ว่าถือว่าอันเนี้ยดีขึ้นมากๆแล้วกว่าแต่ก่อน
แต่ทีนี้เนี่ยจะให้ดูหลังจากที่เราเนี่ยใช้เครื่องหนีบผมของฟิลิปอันเนี้ยทุกคนเห็นความแตกต่างไหมคะ เป็นคำตอบให้กับทุกคนแล้วนะว่ากู้ผมเสียบิวได้คือหนีบแบบย้ำ2ครั้งก็คือตรงแล้วอะ เนี่ยเสร็จแล้วไม่ได้คัดเลยนะดูผมเสียตะกี้หายไปแล้ว งง ไม่ต้องงงฉันเองเครื่องนี้ผมบอก
เพราะฉันเสกผมสวยให้เธอเอง
ทุกคนบูจะบอกว่าเราอะต้องรักผมมากๆนะทุกคนอย่าหาทำนะใครฟอกผมเนี่ยอย่าไปดัดผมนะคะทุกคนอย่าหาทำเพราะว่าผมพังแล้วคือพังเลยนะก็คือบิวต้องรอถึงปีหน้าเลยนะกว่าที่บิวจะทำสีผมแบบสีแฟชั่นได้อะฉันทำได้แค่นี้
ทำได้ดีที่สุดแค่นี้
หวีเข้าหัวตัวเอง ปิดจ้าโอเคทุกคนตอนนี้ก็คือเป็น finish look นะคะที่เป็นทรงผมที่บิวทำทุกวันอ๋อแล้วก็จะบอกว่าตัวนี้เนี่ยเขามีพลังไอออนิก4เท่านะคะทุกคนก็คือช่วยดูแลเส้นผมของเราขจัดไฟฟ้าสถิตให้กับผมของเราผลลัพธ์ที่บิวได้ใช้แล้วก็รู้สึกก็คือเส้นผมของเราเนี่ยดูเงางามไม่แห้งกรอบนุ่มสลวยไม่สางและไม่ติดเหมือกไม่ชี้ฟูแล้วก็ยังดึงความมีชีวิตชีวาเป็นประกายให้กับผมของเราโอเคทุกคนก็เรียกง่ายๆว่าวันนี้นะคะบิวก็ถือโอกาสมานั่งคุยกับทุกคนแล้วก็มารีวิวแบบจัดเต็มให้ทุกคนดูนะคะทั้งที่ไดร์ผมของ Philips นะคะแล้วก็ที่หนีบผมนะคะของ Philips ด้วยก็คือ create เป็นลุคนี้ทำผมทุกๆวันก็คือทรงนี้เลยต้องทำทรงนี้ไปอีกนานเพราะว่าทำผมบลอนด์ไม่ได้ใครที่คิดถึงผมบลอนด์นะคะบิวมีโควต้าทำเอาแค่เดือนละครั้ง
ตอนนี้ก็ได้แต่ว่าใช้เครื่องหนีบผมไปก่อน
รีวิวมาขนาดนี้แล้วจัดเต็มขนาดนี้แล้วพลาดยังไงล่ะราคาทั้ง2ตัวเลยเนี่ยราคา 5,990 บาทหาซื้อง่ายมากซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศเลย
ก็คือมี Power Buy Robinson JD Central Shopee Lazada แล้วก็ Philips eShop
ไปตามกันได้ค่ะอยากให้ทุกคนรักผมมากๆเพราะว่าผมมันพูดไม่ได้ถ้าผมพูดได้คงบอกหยุดเถอะบิวหยุดทำร้ายผมเถอะ บิวเป็นคนที่ชอบบำรุง skincare มากทุกคนก็รู้ใช่ป่ะทีนี้เนี่ยบิวได้ความรู้ใหม่เยอะมากเลยทุกคนเรื่องผมอะพอผมมันพังพังมากๆพังจนถึงขั้นที่บิวอยากโกนหัวคิดถึงทรง skinhead แล้วดูแล้วว่าแบบดาราคนไหน skinhead บ้างแต่ว่าเฮ้ยเราเกิดมาเราต้องผมยาวสวยอะเราเป็นคนที่แบบชอบผมยาวผมสวยอะไรเงี้ยก็เลยอดทนแล้วก็มัดผมซะส่วนใหญ่นะ
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่บิวอะดูแลผมอย่างหนักหน่วงมากทั้งทรีทเมนต์ทั้งแบบบำรุง
เครื่องใช้ต่างๆอุปกรณ์ทำผมต่างๆที่แบบ protect ผมเราจริงๆอ่ะใครที่อยากรักผมหรืออยากบำรุงนะคะทุกคนก็ร่วมลุ้นร่วมแชร์ไปกับบิวนะคะว่าคลิปหน้าเนี่ยบิวจะมาแชร์อะไรอีกนะคะเพราะว่าคลิปนี้เนี่ยก็คือเป็นทรงผมง่ายๆง่ายๆง่ายๆที่บิวทำทุกวันถ้าใครมีอะไรสงสัยยังไงนะคะก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ข้างล่างนะคะคลิปต่อไปบิวจะทำอะไรก็อย่าลืมติดตามนะคะทุกคนไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบาย